GossipStar บันเทิงวันนี้เริ่มต้นกันด้วยนักแสดงสาวเอมมี่มรกตนะคะ ที่ก็ออกอาการปลื้มไม่น้อยเลยแหละค่ะ หลังจากที่เธอสามารถเดาชื่อน้องแอบิเกลนะคะ ลูกสาวของคุณแม่ชมพู่ถูกก่อนใคร โดยเธอก็เผยนะคะ ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมหลานสาวนะคะ เพราะว่าติดในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ก็ยอมรับค่ะว่าเพื่อนๆทุกคนในแก๊งตอนนี้เนี่ยเห่อหลานสาวคนแรกมากๆเลยละค่ะ เอ่ยปากผ่านสื่อเลยนะคะว่าคันปากสุดๆ เมื่อสาวเอมมี่มรกตแอบรู้ชื่อของน้องแอบิเกล ลูกสาวของเพื่อนสนิทชมพู่อารยาเป็นคนแรกค่ะ โดยเธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าชมพู่เนี่ยยังตกใจเลยที่เธอรู้ค่ะ หลังจากที่เดาถูกทางนี้เธอก็ยอมรับอีกด้วยนะคะว่าแม้จะยังไม่มีโอกาสไปเยี่ยมหลานสาว เพราะว่าติดในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าเพื่อนทุกคนตอนนี้เนี่ยเห่อหลานมากๆค่ะ พร้อมรอรับขวัญหลานกันแล้วละค่ะ
ชื่อเรารู้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่เพราะนางบอกนะ เราเดาถูก เก่งปะเพราะว่ามีมี thunderstorm ใช่ไหม แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าพอชมมาทำธุรกิจที่ชื่อ Abby House of Abby เราก็ว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวโยงอ่ะมันเราก็เลยพยายามคิดไปคิดมา แล้วจริงๆแล้วชมอ่ะอารยา A ฮาเกตอ่ะมันมีคำว่า A อยู่ตรงนั้น เราก็เลยบอกหรือว่าเอาชื่อกลางตัวเองมาตั้งชื่อลูกนะก็เลยบอกไม่ใช่เราก็เลยตัดตัด A ตัวนั้นออก แล้วเราก็คิดไปคิดมามันต้องมีชื่อ เราก็เลยคิดชื่อนี้แล้วมันก็ช็อกว่าเฮ้ยมึงรู้ได้ยังไง คนก็ถามเรามาเยอะมากเราก็แบบว่าเออแบบบอกไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็น
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นานแล้วหลายเดือนแล้ว หลังจากเออเราเชื่อว่าจริงๆตอนที่ชมซื้อของให้ให้ให้ใส่น้ำอะค่ะ มันเป็นของที่เราได้ใช้จนถึงทุกวันนี้เป็นเก้าอี้เด็กที่แบบจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ได้อยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราคงต้องหาอะไรที่แบบคงไม่ใช่อะไรแบบ คือตรงเป็นอะไรที่เขาใช้จริงๆ